เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สตรีมเกมด้วยมือถือ Android นะครับแล้วมี Capture Card แต่ปรากฏว่าต่อไปแล้วเนี่ยมีแค่ภาพแต่ไม่มีเสียงเกม คลิปนี้มีคำตอบครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าหมูทำด้วยวิธีไหนนะครับ Let's go ไปเลย อย่างที่หมูได้กล่าวไปต้นคลิปนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยหมูจะมาสอนวิธีการต่อเสียงเกมมือถือนะครับเข้าไปที่คอมพิวเตอร์หรือว่า Laptop ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วหมูก็จะแถมให้ด้วยนะครับว่าวิธีป้องกันไม่ให้เสียงสัญญาณเนี่ยมันรบกวนเนี่ยในระหว่างที่เราต่อเสียงเข้าตรงๆกับ Laptop หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยซึ่งหมูเชื่อได้เลยนะครับว่ามันจะมีเสียงอย่างหนึ่งตามมานั่นก็คือเสียงจี่ครับผมหมูว่าเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินนะครับว่าไอ้เสียงจี่เวลาเราต่อเสียงเข้ากับ Laptop หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวหมูจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับว่ามันคืออะไรแล้วมันได้ผลจริงๆนะครับซึ่งหมูใช้มาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าการต่อเสียงเข้าไปใน Laptop หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมไปเลยโอเคครับตอนนี้หมูก็ได้ทำการต่อภาพเกมเนี่ยเข้าไปที่โปรแกรม Stream เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับแต่เสียงเนี่ยมันยังไม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวหมูจะลองเปิดเสียงดูนะครับว่าเสียงเกมเนี่ยมันเข้าไปจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวตัดไปที่ตอนหมูเปิดเสียงเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเสียงเนี่ยมันไม่เข้าไปนะครับผมมันไม่ได้เข้าไปที่โปรแกรมไลฟ์สตรีมของเรานะครับซึ่งเนี่ยหมูเอาหูแนบเนี่ยมันออกจากลำโพงมือถือนะครับพอดีว่าถ้าเกิดจ่อไปที่ไมค์ที่หมู record ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการต่อเสียงจากมือถือเนี่ยเข้าไปที่ Laptop หรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อนำเสียงเข้าไปที่โปรแกรมไลฟ์สตรีมของเราเนี่ยมันต้องทำอย่างไรนะครับผม Let's go เดี๋ยวไปตัดไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์กันว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็ตัดมาที่ภาพหน้าจอ Laptop ที่หมูใช้ในการ record ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการต่อเสียงจากมือถือเนี่ยเข้าไปที่โปรแกรม OBS หรือว่า Streamlab เพื่อที่จะ ใช้ในการไลฟ์สตรีมเนี่ยมันควรจะทำยังไงนะครับผมโอเคตอนนี้ภาพเกมเนี่ยหมูยังเปิดเอาไว้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้หมูปิดเสียงเอาไว้นะครับผมเพื่อมันจะได้ไม่รบกวนการ record นะครับผมโอเคทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับหมูขอแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งก่อนนะครับนั่นก็คือทุกครั้งเวลาเราต่อภาพมือถือของ Android เนี่ยเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับหมูเชื่อได้เลยว่ามันจะต้องมีปัญหาอย่างหนึ่งตามมานั่นก็คือสัญญาณรบกวนหรือก็คือเสียงจี่มันจะเป็นเสียงแบบจี่ๆแบบ ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรเลยนะครับมันจะเป็น feel อารมณ์แบบประมาณว่าเหมือนเราชาร์จมือถือไปด้วยพร้อมกับเล่นเกมไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหมูเชื่อได้เลยว่าน่าจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับโดยอุปกรณ์ที่หมูจะเอามาให้ เพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยคือเจ้าตัวนี้ครับ เห็นกันไหมเอ่ย เป็นบ้องสี่เหลี่ยมๆยาวๆเล็กๆนี่ครับที่มีช่อง 3.5 2 ฝั่งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันเรียกว่า Ground Loop Noise Isolator นะครับผมหรือถ้าชื่อยาวเกินไปเดี๋ยวเรียกมันว่าเจ้า Noise Isolator ก็ได้ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกรองสัญญาณรบกวนหรือว่าตัวลบก็ได้นะครับผมซึ่งหมูใช้เจ้าตัวนี้มาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับในการไลฟ์สตรีมซึ่งหมูบอกได้เลยว่ามันดีมากๆ อันนี้หมูการันตีเนาะราคาก็ไม่แพงมากนะครับ119 บาทนะครับผมสั่งซื้อทั้งได้ทั้งใน Shopee และก็ Lazada แหมลิ้นพันนิดหน่อยขออภัยนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แน่นอนครับการต่อเสียงเข้ากับ Laptop หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนั่นก็คือแจ็ค 3.5 มิลที่เป็น 2 หัวนะครับผมเดี๋ยวนะนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะด้านหนึ่งต่อเข้ากับมือถือครับปั๊บอีกฝั่งหนึ่งครับผม เสียบเข้ากับด้านใดด้านหนึ่งของเจ้าตัว Noise Isolator นะครับเสียบเข้าไปเลยปุ๊บอย่างต่อมาครับอ้อหมูลืมบอกไปนะครับว่าเจ้า Noise Isolator เนี่ยมันมีช่อง 3.5 2 ฝั่ง ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆจะต้องมีสาย 3.5 ที่เป็น 2 หัวเนี่ยถึง 2 เส้นนะครับจะเป็น 2 ขีดหรือ 3 ขีดก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมเหมือนกันครับเหมือนกับมือถือเลยฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับเจ้า Noise Isolator อย่างนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับต่อเข้ากับช่อง 3.5 ของคอมพิวเตอร์หรือว่า Laptop ของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมทีนี้นะครับมันก็จะเกิด pop-up ที่อยู่บนมุมขวาล่างนะครับที่มันจะบอกว่าเป็น Realtek Audio Console นะครับซึ่งใน Windows 11 ตอนนี้เนี่ยในส่วนของเมื่อก่อนเนี่ยที่หมูเคยใช้เมื่อก่อนนะมันน่าจะเป็นในส่วนของ Line In นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับซึ่งที่หมูจะเลือกใช้ในส่วนของ Console ของ Realtek Audio นะครับก็คือ Mic In เลือกไปนะครับ กดโอเคลำดับต่อมาครับ อันนี้คือเสียงยังไม่เข้านะ ต้องไปเปิดใน Control Panel ครับ ยังไงเหรอครับ นี่ครับ ช่อง Search ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Control Panel ซึ่งอันนี้เนี่ยหมูได้คีย์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเข้าไป ก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Control Panel ไปที่ Hardware and Sound นะครับแล้วก็จะมาที่หน้าถัดไปของแบบนี้นะครับ กดไปที่ Sound เป็น Pop up เล็กๆ แบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าต่างใหญ่ก่อนให้เห็นกลางจอเลยนะครับ ไปที่แท็บ Recording ครับ แล้วก็หาในส่วนที่เป็นของ Microphone Array ของ Realtek Audio ตัวนี้นะครับผมดับเบิลคลิกครับขึ้นมาแบบนี้นะครับอ้าวเลื่อนไม่ได้ ไปที่ในส่วนของ Listen นะครับ หรือว่าการรับฟังนั่นเอง จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยในส่วนของคำว่า listen to this device นะครับ มันยังไม่ได้ทำการ check box หรือว่ามันยังไม่ได้ถูกติ๊กเพื่อเปิดการใช้งานนั่นเอง นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยการที่เราจะมอนิเตอร์เสียงออกไปนะครับผมอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะให้มันมอนิเตอร์ไปที่ไหนนะครับ อย่างของหมูตอนนี้นะครับก็คือมอนิเตอร์ไปที่หูฟัง headset ที่หมูมีอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งหูฟังของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีชื่ออุปกรณ์ไม่เหมือนกันเนาะซึ่งที่ หมูใช้ตอนนี้เนี่ยมันจะบอกว่าเป็น speaker วงเล็บ USB audio device นะครับผม เมื่อเราเลือกอุปกรณ์แล้วให้ติ๊กตรงนี้ครับ listen to this device แล้วก็กด apply กดโอเค หลังจากนั้นก็ปิดไปเลยครับ เท่านี้เสียงเกมมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คในมือถือก่อน เหมือนที่มือถือลูกหูฟัง 3.5 ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวตัดไปที่ภาพเกมอีกรอบนึงนะครับผมว่าตอนนี้เสียงเข้าหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Noise Isolator ที่หมูได้แนะนำไปข้างต้นเนี่ย มันลบ เสียงรบกวนได้จริงไหมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ภาพเกมกันนะครับผมโอเคครับผมทีนี้เรากลับมาที่ภาพเกมมือถือที่เราได้เปิดรอเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าสิ่งที่หมูต่อไปในข้างต้นเนี่ยตอนที่อยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่า Laptop เนี่ย เสียงมันจะเข้าจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดเสียงเกมกันเลย ซึ่งตอนนี้หมูปิดเอาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวหมูขออนุญาตไปตรงนี้ก่อนนะครับ เท่านี้นะครับผมเสียงเกมเนี่ยมันก็จะ เข้ามาที่โปรแกรมไลฟ์สตรีมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนบ้างไหมครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนสงสัยหรืออยากให้หมูเนี่ย แนะนำการไลฟ์สตรีมในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือถ้ามีตรงไหนที่แบบว่าหมูพลาดตรงไหนเนี่ยยังไงก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ผมก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมในส่วนสำหรับการ ต่อเกม ไม่ใช่ต่อเกมสิในส่วนของการต่อภาพมือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android ด้วย Capture Card แล้วเสียงไม่เข้านะครับ แล้วไปแค่ภาพอย่างเดียวก็มีประมาณนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้หมูเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้อีกเช่นเคยนะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แชร์ประสบการณ์กันนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าสาระดีๆจากช่องหมูปิ้งเกมเมอร์นะครับผมถ้ายังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าคลิปที่หมูจะทำเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผม